Pattern Design Illustrator ออกแบบแพทเทิร์นง่ายๆ EP 11 นะครับ เราก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จัดวาง จากนั้นก็มาที่ Zoom Tool นะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Polygon Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้าง Polygon 1 อัน เอาสักประมาณนี้ ถ้าเราต้องการให้ตัวแบบมันใหญ่แค่ไหน เราก็เอาเท่านั้นนะครับ แต่นี่พี่ไม่ต้องการให้มันใหญ่มาก นี่ก็ประมาณ 200 กว่านะครับ หลังจากที่สร้าง Polygon มา 1 อันแล้วนะครับ ก็ใช้ Selection Tool มาวางไว้ตรงมุมใดมุมหนึ่ง ให้มันเกิดลูกศรโค้งๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็กดชิปค้างไว้แล้วจับหมุนให้ส่วนปลายแหลมๆขึ้นไปข้างบน Polygon อันนี้จะมี Fill เป็น None มี Stroke เอาเป็นสีดำ Stroke จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Windows นะครับ มาที่เมื่อเข้ามาที่ Windows ก็เลือกคำว่า Stroke นะครับ ตรงนี้พี่จะกำหนดเส้นที่ความหนาสักประมาณ 12 ปอยต์นะครับ Cap เราก็เลือกเป็น Round Cap Corner เลือกเป็น Round Join นะครับ ตรงนี้ติ๊กคำว่า Dash Line ตรงนี้ป้อนค่าเลข 0 นะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าต้องการให้ความห่างระหว่างจุดเยอะๆ ก็ให้ใส่เข้าไปให้เพิ่มใส่ตัวเลขเยอะๆ แต่ถ้าไม่ต้องการให้มันห่างเยอะเราก็เอาตัวเลขน้อยๆนะครับ แล้วก็การกระจายของจุดเลือกเป็นแบบนี้ จากนั้นก็มาที่ Profile พี่จะเลือกรูปแบบของเส้นเป็น with Profile 6 แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือก Polygon เอาไว้ แล้วก็มาที่ Effect มาที่ Distort and Transform เลือก Transform ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรง Scale Horizontal ป้อนค่า 90 องศา Vertical ก็ 90 องศา จากนั้น Copy ตรงนี้พี่จะเพิ่มไปเป็น 9 Copy ก่อนนะครับ คือพี่ต้องการให้ Polygon อันนี้นะครับ มันลดหลั่นลงไป 90% นะครับ ไม่ใช่องศาเมื่อกี้พูดผิดขอโทษด้วยนะครับ ตรงสเกลเนี่ยลดลงไป 90% นะครับ ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ให้ลดลงไปอย่างละ 90% แล้วก็มี Copy ทั้งหมด 9 Copy นะครับ เมื่อเราป้อนค่าตัวเลขเสร็จเรียบร้อยก็ลองคลิกพื้นที่ว่างๆแบบนี้นะครับ คลิกพื้นที่ว่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้พื้นที่มันยังเหลืออยู่ พี่ก็ ต้องการเพิ่มอีก พี่ก็ คลิกให้มันกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้ให้ cursor มันกระพริบอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็เพิ่มด้วยการ scroll เมาส์ไปแบบนี้ นะครับ ให้เหลือตรงนี้เล็กที่สุด จากนั้นก็กดโอเค พี่รู้สึกว่าอันนี้จุดมันจะใหญ่ไป เอาเป็นว่าสัก 10นี่ครับ สักประมาณนี้นะครับ เส้นอยู่ที่8 point นะครับ หลังจากนั้น ว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็จะเลือกรูปแบบอันนี้เอาไว้ แล้วก็มาที่ Object มาที่ Expand Appearance นะครับ แล้วเราก็เลือกรูปแบบ เอาไว้ เลือกแบบเอาไว้ มาที่ Object มาที่ Pattern แล้วก็สั่ง Make นะครับ ตรงนี้ ขอปิดโค้ดตรงนี้ไปก่อน Name นะครับ พี่จะ เซฟเป็น New Pattern 4 แล้วก็ ท้ายๆเลือกเป็น Brick by Row แบบนี้ หลังจากนั้นตรงนี้เป็น Brick Offset ก็ 1/2 นะครับ ไอ ความห่างนะครับ ความห่างระหว่างตรงนี้พี่โอเคแล้ว แต่พี่จะเซตตรงค่า Height ให้มันมาติดกัน ครับ นะครับ เราจะป้อนค่าตัวเลขไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้มัน 278 พี่ก็ลดให้มันเหลือแค่ 200 ลองดู กด Enter ไป มันมาทับกันมากเกินไป หรือเปล่า ลองดูก่อนนะครับ ลองเพิ่มค่ามันขึ้นไปดู อ๋อ โอเค 200 ได้ อันนี้ก็ จะเป็น 200 นะครับ เมื่อเราเซตค่าจนพอใจแล้วนะครับ ตรง Copy เนี่ยเป็น5คูณ5นะครับ เมื่อเซตค่าจนพอใจแล้วเราก็กดคำว่า Done ออกมานะครับ ตัวแบบก็เอามาไว้ข้างนอก จากนั้นก็มาที่ Polygon Tool มาเลือก Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิก1ครั้งเลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ 1920 พิกเซล แล้วก็ความสูง 1080 พิกเซล คลิกโอเค จัดวางให้คลุมหน้า artboard ทั้งหมด จากนั้นก็เข้ามาที่ใน Swatch มาเลือก รูปแบบที่สร้างเอาไว้ก็คือ New Pattern 4 เนี่ยนะครับ เลือกไปเลยครับ เราก็จะได้ลักษณะของ Background Pattern ที่เป็นแบบนี้นะครับ Pattern Design Illustrator ออกแบบ Pattern ง่ายๆ EP 11 ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยครับ สวัสดีครับ